ทำไมฉันถึงรักเมืองไทย กลายไปเป็นไวรัลนะคะ เมื่อผู้พิการทางสายตาขึ้นรถไฟฟ้าในประเทศไทยค่ะ ชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้เห็นว่าคนไทยมีน้ำใจแล้วก็นิสัยอ่อนโยนไม่เหมือนชาติไหนในโลกค่ะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ เขาได้โพสต์คลิปแล้วก็เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ในขณะที่เขาเนี่ยได้โดยสารรถไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเรื่องที่เขาเห็นนะคะ เขาบอกว่าหาไม่ได้จากที่ไหนในโลกเลยค่ะ กลายไปเป็นไวรัลที่คนเข้ามาดูนับล้านวิวเลยทีเดียวนะคะ กับข้อความที่เขาพิมพ์เอาไว้นะคะ ระบุในคลิปค่ะว่า เมื่อมีคนถามว่าทำไมฉันถึงรักประเทศไทย ซึ่งคำตอบก็อยู่ในคลิปนั่นแหละค่ะ เรื่องราวของคลิปนี้นะคะ ก็คือมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะคะ เป็นผู้พิการทางสายตาค่ะ ได้มาใช้บริการรถไฟฟ้านะคะ แล้วในระหว่างเดินทางอยู่นั้นนะคะ หนุ่มเสื้อฮู้สีแดงเนี่ยแหละค่ะ เขาก็เห็นว่าเชือกผูกรองเท้าของเธอหลุดค่ะ ก็เข้ามาช่วยผูกเชือกผูกรองเท้าให้นะคะ ก่อนที่หญิงสาวอีกคนนึงค่ะ ในเครื่องแบบชุดพยาบาลนะคะ จะช่วยพาผู้หญิงคนดังกล่าวนะคะ ที่เป็นผู้พิการทางสายตาค่ะ มานั่งตรงที่นั่งที่ว่างอยู่นะคะ ซึ่งก็เป็นที่นั่งพิเศษสำหรับผู้พิการค่ะ คลิปนี้ค่ะก็เลยกลายไปเป็นไวรัลนะคะ ในโลกโซเชียลค่ะ เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ ที่ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยแชร์กันมากมายเลยล่ะค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ ซึ่งเราก็จะพามาดูคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์แรกนะคะ บอกว่าปลายทางเมืองในความฝันของฉันเลย แต่ก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้ไปที่นั่นนะ คอมเมนต์ที่2ค่ะ บอกว่าพระเจ้าอวยพรในความเมตตาและการช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็มีชาวต่างชาติอีกมากมายค่ะ เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะคะ อย่างคนนี้นะคะ เธอบอกว่าฉันป่วยแล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็เกือบจะเป็นลมบนรถไฟฟ้า แล้วฉันก็ถามผู้ชายคนหนึ่งตรงหน้าว่าเขาสามารถให้ที่นั่งฉันได้ไหม เพราะว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลย นาทีนั้นเขาลุกให้ฉันนั่ง ทุกคนรอบตัวก็ดูแลฉันดีมาก มีป้าคนหนึ่งนวดแขนแล้วก็ลูบหลังให้ฉันด้วย คอยพูดกับฉัน คอยปลอบฉัน แล้วก็ช่วยดึงสติไม่ให้ฉันสลบไป มีผู้โดยสารคนอื่นๆเนี่ยช่วยกันถามหายาดมสมุนไพร จนกระทั่งป้าอีกคนหนึ่งก็เอามันมาจากใครสักคนก็ไม่รู้แหละ แล้วก็โบกมันไว้ใต้จมูกของฉัน คนอื่นๆก็พร้อมใจกัน เว้นพื้นที่เปิดโล่งให้ ดังนั้นฉันจึงสามารถสูดอากาศเข้าไปได้ ทั้งที่ในขณะนั้นเนี่ยในโบกี้รถไฟค่อนข้างจะแออัดมาก แต่พวกเขาก็ยังสามารถสละพื้นที่ให้กับฉันได้ ตอนนั้นรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะตุยแล้ว แต่ว่าผู้คนที่นั่นเนี่ยช่างน่าทึ่งแล้วก็ใส่ใจ ฉันหวังว่าอยากจะให้เกิดสิ่งนี้กับทุกๆคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะ พอคอมเมนต์นี้นะคะโพสต์ลงไปนะคะ เจ้าของ Facebook เนี่ยแหละค่ะเขาก็เข้ามาตอบทันทีค่ะ บอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นหัวใจนะที่ได้ยินแบบนี้สังเกตดูเนี่ยเหมือนกับว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยมีผู้โดยสารหลายคนนะได้ให้ความช่วยเหลือคนตอนกำลังจะหมดสติ ความคิดเห็นที่ 4 ค่ะ บอกว่าคนไทยเป็นคนที่ใจดีที่สุดแล้วก็ใส่ใจคนอื่นที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้เจอมา ความเห็นที่ 5 นะคะ คนนี้ชื่อคุณจอห์นมาตินขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยนะคะ เขาแสดงความเห็นนะคะ บอกว่าพนักงานและรปภ.ทุกคนใส่ใจมากนะ เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนพิการ ฉันรักคุณประเทศไทย ทีนี้ก็มีคนมาตอบคอมเมนต์เขาค่ะ บอกว่าพวกเขาก็เป็นเพียงผู้โดยสารนี่นา หมายถึงพวกคนพิการที่มาใช้บริการนะคะ บอกว่าพวกเขาก็เป็นแค่ผู้โดยสารนี่ คุณจอห์นมาตินค่ะ เขาก็เลยกลับเข้ามาตอบอีกครั้งหนึ่งบอกว่าใช่ฉันรู้ แต่ว่าแม้แต่พนักงาน BTS หรือ MRT เนี่ยเขาก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีมากๆนะ ความคิดเห็นที่ 6 ค่ะ ประเทศไทยและผู้คนที่นั่น ถือว่าเป็นสถานที่พิเศษในหัวใจของฉัน ความใจดี ความซื่อสัตย์ แล้วก็ความเป็นมิตรของคนไทยเนี่ยได้ทิ้งความประทับใจเอาไว้กับฉันตลอดกาลฉันรู้สึกซาบซึ้งสำหรับความอบอุ่นและการต้อนรับที่พวกเขาส่งต่อในทุกคนที่ฉันได้พบเจอ โอ้โห อันนี้ฟังแล้วซึ้งไปด้วยเลยค่ะ ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมความน่ารักของคนไทยนะคะ ที่พบเห็นได้ทั่วๆไปในประเทศไทยเลยล่ะค่ะ แต่ว่าเราเห็นแล้วนะคะ เห็นซ้ำๆแต่ก็ยังอยากจะเห็นอีกค่ะ ยังชอบนะคะ ยังใจฟูทุกครั้งที่ได้เห็นค่ะ อยากให้เราคนไทยทุกคนเนี่ยรักษาสิ่งดีๆแบบนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่านิสัยแล้วก็น้ำใจของคนไทยเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเหตุผลที่แท้จริงเลยที่ชาวต่างชาติเขาชื่นชมกันมากที่สุด ถือว่าเป็น softpower ที่ทรงพลังที่สุดที่ชาวต่างชาติพูดถึงกันไปทั่วโลกค่ะ